สวัสดีครับ วันนี้ แกงบะฟักใส่ไก่ดูบะฟักแก่นบะเล็กบะเล่น นี่ไก่ครับ นี่เห็ดเกิงกับแหมขาหนึ่ง มากกไก่กัน อืม โอ้ข้างในด้วยนี่นี่นี่ข้างในก็มี ดกโอ้โห โอเค กกไก่ก่อนเด้อเตรียมเครื่องเตรียมครัวไว้ก่อนครับ โอ้ ตันอย่างแมงวันมาแล้วนี่ โอเคกกไก่ก่อน ครับเตรียมบะฟักกันเป็นยางเป็นยาง หั่นไว้ มีไก่กันเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเราไป คั่วไก่ออมไก่ไว้ก่อน เอาบะฟัก อย่างเหมาะเลยสดๆเลย มา ตั้ง หม้อ ใส่น้ำมัน นี่ครับ คั่วน้ำพริกก่อนเนาะคั่วน้ำพริกก่อน โอ้หอมโซะ อือหือ ไก่ลงเลย นั่นครับอืม คั่วไก่กับน้ำพริกไปหอมๆกัน แก่นเฮ้ย <coughs> อีกอะ ของแท้ นั่น คั่วไก่ก่อนเด้อไปเรื่อยๆนี่ครับ นี่เพิ่มความหอมครับใบบักกงบักกูดเอาคั่วตัวนี้หอมๆนะ
ไอ้ตรงสอนมันโตหาที่
โซ
ล่างอย่างไปลงล่าง
เดือดสะบุดสะบุดเดี๋ยวรอน้ำแห้งสักหน่อยก่อน คั่วมันแข็งๆกว่านี้สักหน่อย ดูครับ เหมาะขนาด มา เริ่มแข็งสักหน่อยละโอ้เข้มข้นขนาด น้ำใส่ออมไว้ครับ อ่า ใส่เลย นี่ อ่ะเหมาะ นะ เดี๋ยวเอา เกลือป่นใส่หน่อย ออมไว้ในสักกำ เกลือป่นเกลือป่น อ่าโอเค อ่ะออมไว้ก่อนเนาะ โอ้น้ำเดือดละ บะฟักลงเลยครับ อือหือ ลงไปเลย โอ้เป็นหม้อมาเริ่มเทิมเลย อืม แกงบะฟักใส่ไก่ อืม โอ้โหดูครับ ดูเดี๋ยวรอบะฟักสุกสักหน่อยก่อน อ้าวเดี๋ยวจะปรุงรสหน่อย นี่ครับ ใส่รสดีไปครับชึบ โอเค เกลือป่นให้หน่อย อ่าโอเคครับ ว้าวโธ่ เหมาะเดี๋ยวรอบะฟักสุกก่อนเดี๋ยวก็เอาผักเอาไม้มาโรยหน้า ดูครับอือหือหวานหวานเลยนะเนี่ย ชุดยอด มาโอ้โหดูครับบะฟักสุกเรียบร้อย หืม เริ่มใสละมาครับเอาผักโรยเลย ชุบอือหือหอมโซะ อัน นี่ครับ สุดยอด นั่นน่ะ โอเคไป เดี๋ยวตักเสิร์ฟให้พอนะครับ โอ้โห นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมปัดท่อ หอมโซะ ดูว่าฟักครับใสๆเลยครับน้ำซุปนี่หวานๆเลยนะ ใส่ไก่แกงมะฟักใส่ไก่หอมๆเมืองเมืองบ้านเฮาเหมาะๆเลยนี่ครับลองเอาไปเนี่ยไปทำกันพอนะครับโอเค วันนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านติดติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า มีอย่างดีๆลำๆเดี๋ยวผมเนี่ยให้พอให้ไหมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ